สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ย
เฮ้ยรอแล้วรอแล้วกำลังรอแล้ว กำลังรอแล้วครับ เนี่ยตัดจะยืนนะ
ตัดยายอุ้มธรรมดาดอกบ่เป็นหยังเออ ตัดจังซี่ตัดให้เข้าเดี๋ยว
อุ้ยรอแล้วครับรอแล้วครับลูก รอแล้วครับ
อุ้ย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 เจียวครับเจียวครับเจียวครับ เจียวครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ